ยินดีด้วยนะ
คือ เรื่องที่เราอยากคุยกับกายอะ ยังไงดี เราดีใจนะ ที่กายชอบเราอะ
แต่
เราขอโทษที่เราตอบรับความรู้สึกของกายไม่ได้จริงๆเราตั้งใจว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะมาเจอกาย เราอยากจำเรื่องนี้ในแบบที่มันดีๆนะ เรา move on กันเถอะเนาะ
แล้วถ้าเราไม่มูฟอะ
อย่าทำเป็นล้อเล่นดิ เราจริงจังอยู่นะ
แล้วก็จริงจัง ก็ถ้าจูนอยากมูฟจริงๆอะจูนก็บล็อกเราไปดิ จะมานัดเธออย่างนี้ทำไมอะ ยังไงจูนก็ตัดสินใจไว้แล้วไม่ใช่เหรอ ยังไงอะ อยากให้เราพูดอะไร
ถ้าให้เราพูดตรงๆเลยอะ เราก็คิดนะเรื่องกายไม่ใช่ไม่คิดเลย แต่กายไม่รู้ว่าเรารู้สึกแย่แค่ไหนอะ เวลาเรา มีความคิดที่อยากจะให้พี่พีทเลิกกับเราอะ หรือบางทีเราก็อยากให้เขามีคนอื่นไปเลยด้วยซ้ำอะ ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เขาโคตรดีกับเราทุกอย่าง กายอยากให้เราเป็นคนเลวเหรอ กายเข้าใจเราใช่ปะ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่จริงที่เข้าใจเรา งั้น เราขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ ไหนๆก็วันสุดท้ายแล้วอะ กินเบียร์เป็นเพื่อนหน่อยดิ
ถ้าอยากนี้หมดเรากลับนะ